คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ เพราะว่ามีผีตัวหนึ่งที่ชื่อว่ามีด The Knife หรือที่เรียกว่า The มีดนี่แหละ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเป็นมีดจริงหรือเปล่า
มันมีคำคมมาให้เลย
ว่า
มีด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  คม คม
เจอคมกิ๊บ
กิฟเลย
คม
บีมได้ยินด้วยเหรอ
ได้ยิน มีดมีด
ได้ยินดิได้ยิน
มีดมีดมีด
คม
เป็นไงคมไหม
คมกริบ
โอ้
คมจนคอขาดเลย
ไหนอะเดอะมีด เดอะมีดอยู่ไหนวะ
นั่นไง นั่นไง มันอยู่ข้างบนน่ะ
ไหนวะ
ออกมาจากห้องดิ ไอ้เจ้ย ไอ้เจ้ยเดอะมีดมันตามมาแล้ว
ต้องร้องเพลงคำว่า เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เป็นไร
นั่งครับ นอนไม่ได้นอนเลยครับจ้า
นี่ไง นี่ไง เดอะมีด เดอะมีด
เดอะมีด
ไอ้เชี่ย
ไหนนี่
เฮ้ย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  มีดมีมีด
มีดน้ำมีดน้ำมีด
ไอ้ มันตามผมมาผมผิดอะไรอะมันตามผมที
ดีมร้องเลย
ของจริงก็ผมก็ตายนะครับ ถ้าเป็นของจริงตายไปนานแล้ว
สิ่งเดียวที่จะตายคือรองเท้าแตะมาอัดหน้าเนี่ย
นี่คือวิธีแม่คนในเอเชียที่จะทำกันนะฮะ
พังดาว
เฮ้ยเฮ้ย
เหลือ14วินะครับ ก็ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แฟรงค์เดี๋ยวจะให้คนอื่นมาเล่นแทนก่อนนะ
โอเค
โบ๊ทเล่น ไปขี่
ก็โอเคเนาะ
ตามไป
<laughs> เอาชีวิตรอดกับ The Meat โอเค